การดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดLEEP หนึ่ง เมื่อมีอาการปวดแผลผ่าตัด ให้รับประทานยาแก้ปวดได้ตามขนาดที่แพทย์สั่ง ข้อ สอง รับประทานยาแก้อักเสบ หรือยาปฏิชีวนะให้ครบตามที่แพทย์สั่ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการดื้อยา ข้อ สาม สามารถอาบน้ำและทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ได้ปกติเหมือนช่วงที่มีประจำเดือน ห้ามสวนล้างช่องคลอด และงดการแช่อ่างอาบน้ำค่ะ ข้อที่สี่ ในรายที่แพทย์ใส่ก๊อซห้ามเลือดในช่องคลอด ควรเอาก๊อซออกเมื่อครบเวลาที่แพทย์สั่ง วิธีการเอาออกให้ผู้ป่วยนั่งยอง และฉีดน้ำลงไปที่แผ่นก๊อซ จะทำให้ดึงก๊อซออกได้ง่าย ไม่เจ็บ และไม่ทำให้มีเลือดออกใหม่เพิ่มค่ะ ข้อที่ห้า หลังการผ่าตัดสองสัปดาห์ ควรงดกิจกรรมดังนี้ ข้อแรก ห้ามยกของหนักเกิน สอง กิโลกรัมขึ้นไป ข้อ สอง งดการออกกำลังกายหักโหม และกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังหน้าท้องอย่างน้อย สอง สัปดาห์หลังการผ่าตัด ข้อที่สาม งดการนั่งรถจักรยานยนต์ การปั่นจักรยาน หรือกิจกรรมที่มีการกระแทก อย่างน้อย สอง สัปดาห์หลังจากการผ่าตัด ข้อ หก ควรงดกิจกรรมดังนี้ หก สัปดาห์หลังการผ่าตัดLEEP ข้อแรก งดมีเพศสัมพันธ์
ขอเวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน
ข้อที่สอง งดการแช่อ่างอาบน้ำ หก สัปดาห์หลังการผ่าตัดLEEP ข้อที่สาม งดการว่ายน้ำ หก สัปดาห์หลังการผ่าตัดLEEP ข้อที่เจ็ด ควรมาพบแพทย์ตามนัด เพื่อติดตามอาการและฟังผลชิ้นเนื้อ งานวิจัยเรื่องผลของโปรแกรมการส่งเสริมการรับรู้การปฏิบัติตัวผ่านวิดีโอคลิปต่อความรู้ในการดูแลตัวเองของสตรีที่ได้รับการผ่าตัดปากมดลูกเป็นรูปกรวยด้วยห่วงลวดไฟฟ้าหรือLEEPใช้แนวคิดทฤษฎีของแบนดูล่าซึ่งได้พัฒนามาจากซีแลง ผู้วิจัยได้พัฒนาโปรแกรมการส่งเสริมการรับรู้ผ่านวิดีโอคลิปดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง การชักจูงด้วยคำพูด วิดีโอจะสร้างกำลังใจและความเชื่อมั่น ว่าผู้ป่วยจะสามารถดูแลตัวเองได้ ข้อ สอง สภาวะร่างกายและอารมณ์ วิดีโอจะให้ความรู้เพื่อจัดการความเครียดและความวิตกกังวล พร้อมทั้งแนะนำวิธีการสังเกตอาการผิดปกติและการจัดการเบื้องต้นได้ค่ะ ข้อที่ สาม การได้เห็นประสบการณ์ของผู้อื่น ผู้วิจัยได้ขออนุญาตผู้ป่วยที่เคยได้รับการผ่าตัดแล้ว เป็นโมเดลแบบอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นวิธีการจัดการและแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้ป่วยที่จะได้รับการผ่าตัด มีความมั่นใจในการดูแลตัวเองมากขึ้น ดังคลิปค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับความรู้แล้ว เพื่อความมั่นใจว่าผู้ป่วยจะสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้อย่างถูกต้อง จะขอทดสอบความรู้สักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สี่อาการหลังจากผ่าตัดปากมดลูกที่ควรมาโรงพยาบาลทันทีมีอะไรบ้างนะคะ
หนึ่ง มีเลือดออกทางช่องคลอดมากกว่า หนึ่ง ผืนผ้าอนามัยภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะสอง
ค่ะ
มีไข้เกิน สามสิบแปด องศา หรือมีอาการหนาวสั่น
ค่ะ
สาม มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วถ้าปวดท้องน้อยลักษณะแบบ เอ่อ ปวดกลางๆ หรือปวดรำคาญใจอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำไงคะ
ทานยาแก้ปวดที่คุณหมอให้มาค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ตกขาวมีกลิ่นเหม็นลักษณะคล้ายหนองค่ะ
ค่ะ อย่างนี้มั่นใจไหมคะในการดูแลตัวเองที่บ้าน
มั่นใจแล้วค่ะ
ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข้อที่ สี่ ประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จ โดยผู้วิจัยได้ขออนุญาตผู้ป่วยที่ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดแล้ว ได้ถ่ายทอดทักษะ สาธิตการดูแลตัวเองแบบย้อนกลับ เพื่อให้ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด มีความมั่นใจในการดูแลตัวเองมากขึ้น ดังคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรนะคะ
ค่ะ มาฟังผลชิ้นเนื้อตามนัดค่ะ
ค่ะ หลังจากผ่าตัดปากมดลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังผ่าตัดป้าก็ทานยาฆ่าเชื้อจนครบ ไม่ยกของหนัก งดมีเพศสัมพันธ์ ก็ปกติค่ะ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรค่ะ
ค่ะ แล้วชิ้นเนื้อที่ตัดออกไปคุณหมอแจ้งผลยังไงคะ
คุณหมอบอกว่าเป็นรอยโรคก่อนมะเร็งระดับกลางค่ะ แต่หมอก็ตัดออกให้หมดแล้วค่ะ มีนัดหกเดือนค่ะ
ค่ะ ยินดีกับคุณป้าด้วยนะคะ อย่าลืมมาตรวจตามนัดนะคะ
ป้าไม่ลืมแน่นอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หวังว่าวิดีโอคลิปจะสร้างประโยชน์แก่ผู้ป่วยและผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ดิฉันในฐานะผู้วิจัยขอขอบคุณผู้ป่วย กลุ่มตัวอย่างและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ